มาแล้ว บ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมง 24 อันนี้กินข้าวกลางวันเพราะเมื่อเช้ากินข้าวอาหารจานด่วนไปแล้วอันนี้ไม่รู้จะทำอะไรกินก็เลยกินนี่เลยง่ายๆเมนูไข่เจียว เมนูไข่เจียวราดซอสพริกนะคะใส่หมูเข้าไปด้วยใส่หัวหอมเข้าไปด้วย วันนี้กินง่ายๆพอไข่เจียว เจียวเองเจียวเอง สวัสดีทุกคน มื้อกลางวันมื้อกลางวันตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วหิวตอนไหนก็กินตอนนั้นก็จะไลฟ์ประมาณช่วงนี้นี่แหละบ่ายสอง เฮ้ยหิวข้าวหิวข้าวกินข้าวกันหรือยังจ้าทุกคนค่ะกินข้าวกันหรือยัง นี่ก็เพิ่งออกจากสวนมาเลยเปิดน้ำรด ต้นไม้ไว้แล้วก็มานั่งกินข้าว เดี๋ยวรอแฟนคลับมาก่อนไม่งั้นจะได้แบบคุยทีเดียว เดี๋ยวที่รักมาจนแบบจนเดี๋ยวพวกแฟนคลับตัวจริงมาจนแบบเขาอิ่มทุกทีเลย <laughs> กินข้าวกินข้าวด้วยกัน มาเริ่มแล้วตอนเนี้ยบ่ายโมงครึ่งแล้วบ่ายโมง 26แล้วมากินข้าวด้วยกันนะคะที่รักทุกคนค่ะ เข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะ อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะนี่ดูหัวหอมดิดูหอมดิ หอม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  กินไม่เป็น อ๋อนึกว่าให้กินมะขามอ๋อมากินเนี่ยมากินด้วยกัน ข้าวไข่เจียวเจียวสามใบนี่กินกับยอดสะเดา <laughs> เข้ากันหรือเปล่าเนี่ย เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามกันไปด้วยนะจ๊ะทุกคนข้าวไข่เจียว กับสะเดากินมั่วๆกินมั่วๆกันไป ไม่ได้ลวกอะกินดิบๆอย่างนี้แหละมาเลย ขี่รถมา เดี๋ยววันไหนไปในเมืองจะบอกจะไปให้พี่เลี้ยงหนูแหละ <laughs> กินยอดกระเดาขับถ่ายดีชอบไปจังเลย อันนี้เขาเอามาให้ไม่ได้ซื้อ ข้าวไข่เจียว <laughs> มันไม่ได้ต้มด้วยกินอย่างนี้นี่แหละ ไม่ขมหรอก อันนั้นขมก็ตั้งเยอะยังกินได้เลย <laughs> กินหมดช่อเลย ข้าวคำเดียวจะเราหมดช่อเลยเนี่ย กินใบมันด้วยใบมันอ่อน อร่อยอยู่ มื้อกลางวัน ไข่เจียวนุ่มๆไข่เจียวนุ่มมากเลยเจียวเองอะเติมน้ำเข้าไปหน่อยนึงอะเพื่อเพิ่มความนุ่มให้มัน หั่นหมูสามชั้นไปด้วยอร่อยเนี่ยเพิ่งเคยกิน ข้าวไข่เจียวราดซอสพริกนะปกติไม่กินราดซอสพริก อันนี้ก็อยากลองกินดูเฉยๆที่รักทุกคนสวัสดีผู้รับชม65คน อย่าลืมกดติดตามหนูไว้ด้วยนะเพราะว่าหนูนั่งแพมได้ทุกวันอะ เพอเจอไงเพอเจอ รำมากรำมาก ล้ำขนาด กินด้วยกัน นี่ อย่าลืมติดตามกันไปด้วยนะพี่ นี่ของดีนี่แหละเง่าไข่เจียวกับยอดสะเดา อร่อยใช่อร่อยมากเลย นี่กินข้าวไข่เจียวกับยอดสะเดาเนี่ยหาได้ที่ไหนสุดยอดแล้ว <coughs> นี่ราดซอสพริกเข้าไป เพิ่งเคยกินครั้งแรกจริงๆไข่เจียวราดซอสพริกเนี่ย ก็อร่อยอยู่ <laughs> ใช่ใช่ มาทันพอดีแล้วว่าแอบดูเขาตั้งแต่ตอนเริ่ม <laughs> ติดคอมากินเนี่ยเลยมาพิจิตรเนี่ย ข้าวไข่เจียวกับยอดสะเดาเนี่ยมา ยอดอ่อนอยู่จังเลย เมื่อวานพวกให้มา อร่อยอ่ะอร่อย เย็นนี้กินปลาเผาด้วยกัน เอาบรรยากาศรับลมหนาว หนาวมาก เดี๋ยวก่อนสิยายเยอะมันยังกินข้าวไม่อิ่มเลย <laughs> กินข้าวกับไข่เจียวคำนึงกินสะเดาหมดช่ออ่ะ กินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่าย หมดไปช่อที่สอง เพิ่งเคยกินครั้งแรกแหละ <coughs> ปกติไม่กินราดซอสพริก ก็กินข้าวไปคุยเล่นกับพวกพี่ๆไปนี่ไง ถ้าเขาไม่พูดแล้วจะตอบคำถามคุณเธอได้ยังไงล่ะคะ ฮะ เอาข้าวอุบปากไป <laughs> ก็อร่อยเลย เดี๋ยวต้องซื้อเม็ดพริกมาติดไว้มั่งแล้วเนี่ย <laughs> อร่อยไหมล่ะเนี่ยเจียวเองกับมือเลยนะ ใส่หมูสามชั้นเข้าไปด้วย กินนิดเดียวก็จะอิ่มอยู่นะ เอ้า ลุงนี้ใส่เยอะๆก็ดีแล้วซอสพริก อร่อย ใช่ ขอบคุณ อ้าม อ้าม แซ่บแหลมเลย จัดไปอีกช่อหนึ่ง จัด ใช่ อร่อยมากเลย อร่อยกระเดาอ่ะ กระเดาอร่อย <laughs> ไข่เจียวก็อร่อย กระเดาก็อร่อย ใส่หมูสามชั้นเข้าไปด้วย เดี๋ยวเย็นนี้นะ จ้า เดี๋ยวเย็นนี้นะ เขาจะก่อไฟ รับลมหนาวในไร่ ปิ้งปลากินแบบชิวๆเลย ปลานิลดี ปลานิลดีกว่าถูกดี <laughs> ปลานิลกับปลา ปลานิลกับปลานี้ ปลานิลกับปลาดุก อ้ามเอากินอีกคำหนึ่งตัวเองกินอีกคำหนึ่ง <laughs> ตัวเองมากินอีกคำหนึ่ง <laughs> อันนี้คำใหญ่เลยเนี่ย <laughs> นิ่มดีจังเลยนะไข่อ่ะ อร่อยเปล่า คำนี้มีหมูด้วย <laughs> หมูเต็มปากเลย อร่อยแต่เดานี่แหละ ไม่ขมหรอก นี่ลวกเลยกินอย่างนี้แหละ ลวกทำไม แต่ถ้าลวกมันก็จะเบาขมไปนิดนะแต่อร่อยเมื่อวานที่ไปกินของเขามา <laughs> ขนาดเขาให้แล้วยังไม่วายจะไปเอาของเขามากินเนี่ย <laughs> งก โลภมากจริงๆเลย อันนี้ช่อที่3อร่อยมาก สวัสดีทุกคน <coughs> ไงดีนะไม่ติดคอ พูดเร็วด้วย พูดเร็วด้วย อากาศเย็นๆอย่างนี้ รับลมหนาว อากาศหนาวๆ เย็นๆอย่างนี้ นี่ คำนี้ก็มีหมู สงสัยคนไม่เข้ากันหมดนะ <coughs> เขาก็ค่อยๆกินอยู่นะ เขาไม่มีแค่ข้าว เขาไม่มีข้าวไข่เจียวหรอก อันนี้หมูทอด หมูทอด หมูทอด เพราะเห็นเมื่อวานตัวเองกินแล้ว นึกเมนูไง เมื่อวานก็กะจะกินแหละ หมูทอด แล้วก็มีปีกไก่ ต้มข้าวต้ม โห พอตกเย็นแบบอากาศมันเย็นมากอ่ะ ก็เลยนึกได้ว่า บ้าน <coughs> อยู่เป็นบ้านสวนก็เดี๋ยวจะวันเนี้ยจะก่อไฟแล้วก็ปิ้งปลากิน จะได้แบบไลฟ์แบบไม่ต้องกลัวหนาว ไม่ต้องกลัวความหนาวแล้ว โห เย็นมากเลย เข้า จะอิ่มอยู่แล้วเนี่ย อร่อย อร่อย คืนนี้ไม่ต้องกลัวหรอก คืนนี้เขาไลฟ์แน่นอน เมื่อคืนแบบอากาศมันเย็น พอตกเย็นหนาวหนาวอะไรอย่างเงี้ย ชิ้นนี้มีหมูด้วย หั่นใส่ไป พอสมควรอยู่ ไว้ตอนเย็นจะเปิดให้ฟัง เผาป่าไปบรรยากาศดีมาก ฟังเสียงนกเสียงแมวเสียงอะไรก็ไม่รู้ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปหมด <laughs> ไข่นิ่มมากเลย กินไข่ล้วนได้ไหม กินข้าวนิดนึงกินไข่ล้วนๆ ทอดทั้ง3ใบเนี่ยกินคนเดียวอ่ะ เอากินช่อที่สี่กันก่อนดีกว่า กินช่อที่สี่ เดี๋ยวแป๊บนึง ไอเราก็ไลฟ์อยู่พิมพ์หาอยู่นั่นแหละแล้วก็เหนียว นั่งดูเราไลฟ์อยู่แท้ๆแต่พิมพ์เข้ามาหาเรา รุ่นยังงมคอมอยู่ <laughs> เปล่าพอดีมีคนทักมาแล้วเราตอบในเครื่องนี้ไม่ได้เราก็ต้องไปตอบที่คอมแล้วเราก็ พอดีหนูไม่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องมามันอยู่ในห้อง <laughs> โอเคโอเค คุยรู้เรื่องแล้ว <laughs> นั่งดูเราไลฟ์อยู่แท้ๆแต่พิมพ์หาเรามันน่าไหมเนี่ย <laughs> กินข้าว กินข้าวต่อ จะได้กินได้นานๆไง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกันมาด้วยนะ ตอนนี้จะบ่าย 2แล้วเนี่ย เดี๋ยวสักพัก จะปิดไลฟ์นี้ก่อนแล้วไปไลฟ์เสื้อผ้า ต้องลองแบบนั้นแล้วแหละ TikTok น่าจะเปิดการมองเห็นไม่เหมือนกัน แซ่บ ดูเลย ดูเลยดูกินหมดไปตั้ง4ห่ออ่ะ <laughs> อย่าเล่นกับระบบ <laughs> อิ่มแล้วไข่เนี่ย เดี๋ยวไล่ซ้อนกินไข่ก่อนไข่อร่อย อิ่มมากเลยกินหมูก่อน หมูก็อยากกิน ไข่ก็อร่อย ไม่เป็นไรหรอก มีลูกหมาอยู่ไม่ถ้ามันเหลือปุ๊บบางทีเราก็โยนลงสระก็ได้ให้หอยเชอรี่กินพอหอยเชอรี่กินไปแล้วตอนนี้หอยเชอรี่ตัวใหญ่ใช่ป่ะเราก็ไปเอาหอยเชอรี่มากินอีกทีนึง <laughs> ทุกอย่างเป็นประโยชน์หมดอะจริงๆหนูไม่กินทิ้งกินขว้างแบบขนาดนั้นหรอกจริงๆนี่ลงไปจับหอยเชอรี่มา ถึงก็ทีเลย ตอนแรกก็คิดอยู่นะแล้วเย็นนี้ค่อยจี่อ่ะ จี่พร้อมปิ้งปลาเลย เหนียวนุ่มจังเลย <laughs> เขาก็รู้ว่าเราไม่ชอบกินแบบว่าแห้งมาก <laughs> ทอดก็แห้งเลยอ่ะ ใช่ ชอบคนทุกที่อ่ะทุกที่คนทุกที่แหละเขาก็ชอบเพราะว่าหนูก็ชอบมากก้อยก็อร่อย ก้อยแล้วก็จี แซ่บหอยเชอรี่เนี่ย โยนไป 4-5 ตัวเลยนะเดี๋ยวก็ขึ้นเต็มฝาแล้ว นกคอยลงอยู่เรื่อยเลย ขนาดอยู่หลังบ้านนะ แต่สระท้ายไร่ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่เหลือเลยอะ นกคาบขึ้นมากินแบบริมสระเนี่ยแบบตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย วิจิตรนกเยอะ ไปแถวอีสานไม่มีนกเลย แถวทางจังหวัดเลยก็ไม่มี เคยไปอยู่มา จังหวัดเลยอ่ะ หมูทอด จริงดิ อืม น่าสนใจเมนูนี้ อืมก็น่าใช่นะ ไม่ได้ลงไปงม อือหือ อิ่ม เหนียวมาก กินผลไม้ต่อ กินส้มสักลูกก่อน อิ่มละอิ่มละ อือหือ โอ้ย ไอเราก็บอกไม่ชอบแห้งมากไม่ชอบแห้งมากหมูไม่ได้ทอดเองเขาทอดไว้เมื่อวานเนี่ย <laughs> เมื่อคืนต้มก็ต้มกินวันนี้ต้องปิ้งปลาเผาปลากิน อืม เก็บปลาดาวไว้ก่อน เหลมองคนเขาขี่รถผ่านเขายิ้มให้เราเราก็ยิ้มให้ ใช่ของดีหากินยาก เมื่อก่อนนะแบบเขาอันนี้ทิ้งกันเลยเนาะ แต่เดี๋ยวนี้แบบ เดี๋ยวนี้แบบต้องซื้อกันแล้วอ่ะ50 บาทนิดเดียวแต่พอดีในไร่มี เอานี้ด้วยคือมีแบบ ปลอดไม่มียาไม่โดนยาไม่โดนอะไรทั้งนั้นอ่ะเพราะว่าเลี้ยงเองในไร่ในสระ ของดีของดีอยากกินอะไรแล้วก็ อยากกินเมื่อไหร่ก็ลงไปเมื่อนั้นอ่ะตัวโตใหญ่ไวมากเพราะว่าที่บ้านมีกล้วยใช่ไหมโยนไปให้มันอ่ะมีกล้วยมีมะละกอเนี่ยโยนไปมันกินแบบโอ้โหอ้วนตัวอ้วนไวมาก มาแล้วที่รัก ตัวเองมาตอนเขากินอิ่มไปแล้วนี่ไงข้าวไข่เจียว นี่ไงข้าวไข่เจียวกินไม่หมดด้วย กับหมูทอด ตอนนี้อิ่มแล้วกินผลไม้ตามนิดนึง ว่าแล้วเธอต้องมาตอน <laughs> นั่งอยู่ตรงนี้เวลาใครขี่ผ่านมายิ้มให้เราเราก็ยิ้มหันตากลับอย่างนี้เลยเหมือนกัน <laughs> ไหนๆเขาก็ยิ้มให้เราแล้ว <laughs> เม็ดมัน โดนใหม่ต้นไม้ เข้าไว้คนละเฟส เล่นสองเฟส เล่นจริงๆอ่ะเฟสก็เอาไว้ขายของ มันทำไม มันไม่เหมือนกันทั้งลูกวะ <laughs> มันก็ไม่เหมือนกันทั้งลูกอะ หรือแรกๆมันไม่เปรี้ยวมันมาเปรี้ยวหลังๆก็ไม่รู้ ที่เปรี้ยวหลังๆเพราะว่าอิ่มแล้วเลย <laughs> ขนาดคดข้าวแค่ทัพพีเดียวนะยังกินแบบไม่อิ่มเลยยังแบบ ไหนซีงจะหมดลูกแล้ว โอ้โหอิ่มพอดีเลย อิ่มกำลังพอดี น้ำตาม อิ่มมาก เดี๋ยวเย็นนี้ จัดบรรยากาศ ใกล้ๆโรงรถเนี่ยแหละ แบบต้องซื้อข้าวเหนียวมาแบบหมักไข่เนาะแล้วก็จี่ข้าวเหนียวกินอุ้ยบรรยากาศดีมาก อยู่กลางไร่กลางนาบรรยากาศดีมากเลย <laughs> มาแล้วนะจ๊ะ เย็นนี้เจอกันใหม่ เย็นนี้สัญญาประมาณสัก 1 ทุ่มบรรยากาศกำลังดีๆ อากาศเย็นๆหนาวๆพอดีเลยปิ้งปลาเผาปลากิน กินแบบง่ายๆ เพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยกินอยู่แบบปิ้งปลาแบบ แบบง่ายๆอะนะ อิ่มแป้เลยว่ะ <laughs> กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วเข้าไปแล้วเด้อบ๊ายบายไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะเจอกันใหม่ตอนเย็นเด้อประมาณ1 ทุ่มโอเค1 ทุ่มเจอกัน